สเปคฉันแบบไหนอ๋อรู้แล้วแบบนี้ ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบยอยากอวดทุกคนเลย นี่แหละที่เรามานานเคยมานานเจอคนเดียวไม่ต้องการใคร
บอกตรงพวกเรารัก Bestural Aura คอลลาเจนจุงเบย
นี่ก่อนที่จะเริ่มรายการนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งฉันขอสวยก่อนเธอไม่ทันละเนี่ย
อ่ะอย่างหนึ่งสองสาม หน้า
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวต้องเตรียมอันนี้ก่อนเตรียมอันนี้ก่อน
ทำอะไรอะทำอะไรอย่าเพิ่ง
ก็จะกินอาหารเสริมไง
ต้องเอียงมือด้วยเดี๋ยวคนไม่เห็น
ก็จะกินอ่ะ
กินวิตามินเยอะขนาดนี้ไม่กลัวตายหรือยังไงเธอต้องทำแบบฉันสิ
ทำยังไงอะ
อ่ะฉีดเข้าเส้นเลยเธอห้ามสิเดี๋ยวมันฉีดเข้าไปห้าม
อ๋อง โอ๊ยโอ๊ยอ๋องอย่าอ๋องอย่านะหาว่าด้ากินเยอะดูสินี่กินแค่กำเดียวอ่องเล่นฉีกเข้าเส้นน่ากลัวกว่าอีกอะเอาอย่างนี้
ทำไม
ในเมื่อเราทั้งสองคน advance ทั้งคู่มันต้องหาคนที่มัน balance ตรงกลางแล้วแหละ
นี่คือการแสดงเพื่อเข้าแขกรับเชิญ เข้าใจยังขอต้อนรับศิลปินยุค 90 คนนี้ดาวโอเกะค่ะ
บางที
อยากเกิดเป็นผู้ชาย
อย่าเกิดเป็นผู้ชา ย
นั่นนี้ก็คือเมโลดี้ไม่ถูกเลย
ป่าทำไม
คือตอนนี้มีถ่ายละครเรื่องหนึ่งเข้าป่า 42 ตอน
อยู่แต่ในป่าเหรอ
เลิศ
มีอยู่ช่วงหนึ่งคือไหม้แบบไหม้จริงๆคือมันโหด
ก็อยู่ในป่าจนถึงขั้น
อยู่แต่ใน
มาก
ล่าสุดอ่ะฉันต้องร้องเพลงต้อนรับมันกลับมาแล้วนะ
ป่า ร้องว่า
เพลงอะไร
เมาคีล่า
ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เพราะว่าอยู่ในป่าไงเพราะอะไรไหมไปทำงานตากแดดตากลมแต่ผิวเธอทำไมยังดูดีขนาดนี้
ไม่แต่ฉันงงว่าเธอ
คือจะบอกว่าดาวอ่ะเป็นคนที่กลัวเรื่องผิวมากวิธีของดาวตอนแรกเนี่ยดาวกินที่เป็นรูปแบบ gummy สั่งจากอเมริกา
อืม
คือดาวก็เลยแบบสั่งกินจากตรงนั้นมาโดยตลอดแล้วมันก็ตอบโจทย์ที่สุด BESTURAL Aura Collagen
นี่ไง
เราอยากได้คอลลาเจนเขาก็ใส่คอลลาเจนมาให้เต็มๆแล้วคอลลาเจนเขาคุณผู้ชมมันเป็น
อืม
Advanced Collagen พี่อ๋องคนที่แพ้อาหารทะเลไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาสกัดจากปลาน้ำจืดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอาการแพ้
อืม
ถูกต้อง
แน่นอน เขา hydrolyze มาแล้วอ่ะพูดภาษาพวกเราก็คือเขาย่อยมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานไปอ่ะมันจะดูดซึมง่ายกว่าแบบปกติทั่วไปถึง 50% และนอกเหนือจากนี้เนี่ยคอลลาเจนเรารู้อยู่แล้วมันช่วยในเรื่องของริ้วรอยความ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ยืดหยุ่นต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยเขาตอบโจทย์มาก
ตอบโจทย์
แน่นอนทุกคนอยากมีผิวที่กระจ่างใส
ถูกต้อง
ใช่
มี L-glutathione ค่ะหลายคนก็งงเฮ้ย L-glutathione อันตรายหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะคะอันเนี้ยปราศจากสารเคมีได้มาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเลย
อ๋อค่ะ
เจ๋งมากหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินว่าวิตามินซีเนี่ยนะคะมันเป็นตัวช่วยทุกอย่าง
เพราะว่าตัววิตามินซีจะนำพาพวกสารสกัดพวกของคอลลาเจนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายดูดซึมได้ดีมากขึ้น
ถูก ก็คือต้านอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของแบบผิวพรรณได้ดีมากๆแล้วกินแค่2เม็ดพี่
อืม
จ้ะ
เท่ากับปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน 100% แล้ว
อ๋อแค่2 เม็ดเท่านั้น
ใช่อันเนี้ย
โน
คือเป็นน้ำสตรอเบอรี่ 100% แล้วกินเข้าไป
จ้ะ
อ๋อ
เท่ากับกินสตรอเบอรี่10 ลูก
มาที่ ATime Shop ทั้งทีเนี่ยมีราคาดีๆมาฝากกันแน่นอนครับ
ไปค่ะ
โปรสุดคุ้มวันนี้ซื้อ BESTURAL Aura Collagen 3 กระปุกแถมฟรีอีก 1 กระปุกจากปกติ 1,650 บาท พิเศษเฉพาะ AtimeShop ให้คุณจ่ายในราคาสุดคุ้มเพียง 1,300 บาทเท่านั้น โทรเลยที่ 02-113-1933 หรือเลือกช็อปได้ที่ Line @AtimeShop